ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับสำหรับในส่วนของการอัปเดต Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับก็จากเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับในส่วนของจุดแนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับณตอนนี้นะครับราคาก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวข้ามทะลุขึ้นมาเลยนะครับในส่วนของแท่ง 12 ชั่วโมงนะครับทะลุขึ้นมานะครับแต่ไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับก็ทำให้ราคาปรับตัวร่วงลงมานะครับก็มาอยู่ในจุดแนวรับนะครับที่ 0.0029 บาทนะครับก็สำหรับในส่วนของราคาปัจจุบันของ Luna Classic นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0031 บาทนะครับก็สามารถปรับตัวนะครับขึ้นมาจากแนวต้านนะครับที่ 0.0029 บาทขึ้นมาได้นะครับก็วิ่งตามกราฟนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับในส่วนของจุด เส้นสีน้ำเงินนะครับวิ่งตามเส้นขึ้นมานะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของ Luna Classic นะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนในส่วนของจุดแนวต้านเป็นแนวรับนะครับ โอเคนะครับในส่วนของการอัปเดตวันนี้นะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับนะครับสำหรับแนวรับจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวรับจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับ แนวรับจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับก็มีจุดเปลี่ยนแปลง1จุดนะครับที่ 0.0029 บาทนะครับ ราคากราฟนะครับก็สามารถทะลุขึ้นมาได้นะครับโอเคนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับมาอัปเดตในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับก็สำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.034 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับแนวต้านจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.0048 บาทนะครับ และแนวต้านจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.053 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับก็สำหรับในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับดูควบคู่กันไปนะครับสำหรับบาทไทยและดอลลาร์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ดูในกระดานเทรดที่เป็นดอลลาร์นะครับก็ดูฝั่งซ้ายมือนะครับและเพื่อนๆที่ดูในส่วนของบาทไทยนะครับก็ดูฝั่งขวามือนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับในส่วนต่อไปนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับในส่วนของแนวโน้มการปรับตัวของกราฟนะครับสำหรับรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวข้ามในส่วนของแนวต้านที่ 0.0034 บาทขึ้นไปได้นะครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะวิ่งตามเส้นสีน้ำเงินขึ้นมานะครับทะลุในส่วนของแนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับซึ่งเป็นแนวต้านจุดที่1นะครับ และราคานะครับก็จะวิ่งตามเส้นสีน้ำเงินนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นมาอย่างแนวต้านที่ 0.0039 บาทนะครับ ก็จากเดิมนะครับที่กราฟเคยปรับตัวลงมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นแนวต้านฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เป็นจุดที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับสำหรับแนวต้านนะครับก็สำหรับในส่วนต่อไปนะครับก็ในส่วนของจุดแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะวิ่งขึ้นมานะครับ2จุดนะครับที่แนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับ และแนวต้านที่ 0.0039 บาทนะครับเป็นแนวต้านจุดที่2นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ขอให้ราคานะครับผลักดันนะครับขึ้นมายังจุดแนวต้านที่ 0.0034 บาทให้ได้ก่อนนะครับมายืนณ แนวต้านจุดนี้นะครับยืนเหนือแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็จะเป็นผลดีนะครับของเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับในการปรับแนวโน้มราคานะครับจะข้ามแนวต้านต่อไปขึ้นไปนะครับสำหรับ จุดการวิ่งของกราฟนะครับ โอเคนะครับในส่วนของจุดต่อไปนะครับเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มของรูปแบบของเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับมีแนวโน้มทะลุลงมาอีกครั้งนะครับในส่วนของจุดการปรับตัวของเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับสำหรับรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับราคาก็จะ วิ่งลงมาประมาณนี้นะครับ จุดแรกนะครับที่กราฟจะทะลุนะครับจะอยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับซึ่งเป็นแนวรับจุดที่1นะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของแนวรับจุดที่2นะครับที่ราคา 0.0026 บาทนะครับ และวิ่งตามลงมาตามลำดับนะครับสำหรับจุดแนวรับจุดที่3จะอยู่ที่ 0.0029 บาทนะครับซึ่งในส่วนของจุดนี้นะครับราคาก็อาจจะไม่ปรับตัวลงมานะครับก็อาจจะอยู่ที่ในส่วนของจุดแนวรับที่ 0.0026 บาทนะครับโอเคนะครับสำหรับแนวโน้มการปรับตัวของเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรูปแบบ การปรับตัวของกราฟนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตจุดนี้นะครับ ก็จะทำขึ้นมานะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ เห็นถึงจุดแนวรับแนวต้านนะครับ และในส่วนของกรอบราคาของกราฟนะครับ การปรับตัวของเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของการอัปเดตนะครับ การจะทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ กดไลค์กดแชร์นะครับ และเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Moon Thailand นะครับ ก็สำหรับในการอัปเดตวันนี้นะครับ ก็จะมี จุดแนวรับที่ 0.0022 บาทนะครับ และแนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับ ก็เป็นในส่วนของกรอบไซด์เวย์นะครับ ที่กราฟปรับตัวขึ้นและลงนะครับ จะอยู่ที่กรอบประมาณนี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นนะครับ ให้ราคาสามารถ ขึ้นเหนือแนวต้านที่ 0.0034 บาทขึ้นไปได้นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนทิศทางนะครับ ในส่วนของราคาของเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับ อาจจะปรับตัวขึ้นไปยังแนวต้านจุดต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดมีจุดไหนบกพร่องนะครับ ผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆมีจุดไหนที่สงสัยนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญลูน่าคลาสสิกนะครับ ก็มาลุ้น to the moon ไปด้วยกันนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ โอเคนะครับ ท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ